ครับ นี่หลงป่านิดหน่อยครับ <laughs> หลงป่านิดหน่อย กว่าจะเข้าทางได้ ต้องอาศัยทาง จี พี เอส เก่า อืม โอ้โหป่า เออ จอมปลวกครับจอมปลวกผู้สมบัติก็ไม่รู้ <laughs> กุสมบัติ กุสมบัติ อ่า ไป เดินทางต่อครับ ป่าเขารำเนาไพร ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> สุดยอดสุดยอด โอ้โห จะบอก น้ำกลางป่าครับ หลงป่าจะเอาใช้อยู่ <laughs> เนื้อบ่อ กลางป่า อุดมไปด้วย ธัญญาหาร <laughs> เปลือก สีกาแฟเย็น สีกาแฟเย็น ป่าที่เปล่า นั่นคงจะเป็น ที่หกแล้วนะ มองโล่งๆแล้วก่อน ผมไม่ขึ้นภูเขาครับ ขึ้นเขาสูง ไม่เสื้อสาว ตาสวย โอ้ทางมัน โล่งไปหมดเลย เฮ้อ ลงไปหาอ่างน้ำเมื่อกี้ครับ ยอมเป็นต้องกินเนาะ ต้องดื่มเนาะ ยอด ยอด อ่าไม่ไหว เหนื่อย ตอนนี้เราขึ้นมา จาก ที่ราบข้างล่าง มาเจอป่าเต็งรังครับ สูงใหญ่ ป่าไม้แก่น มาเจอกองหิน ที่ ผู้เดินทางเขาชอบประกอบไว้เป็นหลักฐาน ศูนย์รวมจิตใจนั่นเอง ขึ้นมาเมื่อกี้ขึ้นมาทางนี้ ไปทางต่อไปนะครับ ขึ้นไปข้างหน้าโอ้พักน้ำไม่ได้เหงื่อออกตัวมิ้มตัวพึ่งมาปลอมกินเหงื่อ โอ้โหโดนแล้ว โดนพึ่งต่อยมาทิ้งเหล็กในด้วยโอ้ สุดยอดเลย ไป นี่ครับลุยลุยลุยต่อไป ดูมันล้มเยอะเลย โอ้โห เหนื่อยเหมือนกัน โอ้โห พักนานไปหน่อย โอ้โห เฮ้ย เหนื่อย โอ้ยเราเดินบนสันเขาครับ สันเขา กว้างประมาณสองเลนถนน <laughs> ดูสิครับมันจะกว้างขนาดไหน จะเล็กขนาดไหน ตอนนี้เป็นหุบเขาแล้วครับ นี่ก็หุบเขาแล้วครับ ยอด ยอดยอด แต่ว่าเราเดิน ไม่แข้งไม่ขา เดินยงพื้น น้ำม้วยเลย เดินลันเดินลงก็ยันขา เดินขาขึ้นก็ยันขา เมื่อยสอง เข่า ขาแรงรับแรง นวดยาเขาประเพณยังไม่พอครับ เสียงชะนีร้องลั่น โอ้โหนี่ โอ้ มันขอนิดเดียวเอง รถปิกอัพ รถสิบล้อสวนทางกันไม่ได้ครับ เล็กจัด เล็กจัดประหลัดบอก โอ้โห ชะนีร้องลั่น คอเขาสันเขา แหลม แล้วมาเดินดูได้ไง ฉันมาทำอะไรที่นี่ มาโดดเดี่ยวโดโด เหี้ย โอ้โห แม่เจ้า กระชาก โอ้โห หุบเขาหุบ หุบเขาหุบห้วย ช่วยด้วย หุบห้วยหุบเขา เขาหุบห้วย ช่วยด้วยหุบห้วยหุบเขา ขึ้นแล้วครับ กี่ลงแป๊บเดียว ขึ้นอีกแล้ว เออมาดูเนี่ยพักนะพักนี่ก่อน พักพักนี่ก่อน
มาหลายครั้งไม่เคย
เออไปกัน
ไม่เคยเข้ามาหรอก
ไม่เคยเข้ามาเนี่ย ดูครับ หน้าผาถ้ำ โอ้โห สุดยอดเลย นี่ครับ ในป่า กลางลำเนาไพร มีซอกผา เออ มีอะไรไหมเอ่ย โอ้โห โอ้โห เออ สุดยอดเลย สุดยอดเลย มีน้ำก็สบายเลย เลิศหรูอลังการเลย เนี่ยพักนี่ก็ได้เลย มีน้ำนะ อืม โอ้ มีน้ำเลย สุดยอดเลย ทำแค่นอนนี้เลย <laughs> บนอีกชั้นหนึ่ง สุดยอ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 ด หน้าฝนมีอยู่น้ำหยด เนี่ย เออ ไม่ได้มาซะนาน กองไฟ ข้าวหมูนักท่องเที่ยวป่า โอ้โห ยอด ยอดยอด รูปปล่อง ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าสวรรณา ก้อนหินผานะ มันได้ฮะตรงนี้มัน ไม่มีน้ำให้อาศัย หนทาง สุดยอดเลย อย่า อย่า ลุยเข้าไป ลุยเข้าไป ยอดครับ